ครูเคทมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ คือครอบครัวของสิงโตครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่ลูกไอ้ลูกสิงโตที่เกิดมากับพ่อแม่เนี่ยก็ยังเป็นลูกสิงโตตัวเล็กๆอยู่ วันหนึ่งพ่อแม่สิงโตถูกฆ่า ก็เหลือแต่ลูกสิงโต มันก็เดินเดินเดินไปเจอฝูงแกะ มันก็เข้าไปอยู่ในฝูงแกะ พอมันเข้าไปอยู่ในฝูงแกะ หลังจากนั้นมันก็คิดว่าตัวเองเป็นลูกแกะ จนมันใช้ชีวิตเติบโตขึ้นมา มันก็เหมือนกับกลืนไปกับฝูงแกะแล้วเรียบร้อย คิดว่าฉันเป็นแกะตัวหนึ่ง วันหนึ่งมีฝูงสิงโตมันมากินฝูงแกะตายหมดเลยทุกตัว ตัวที่รอดคือตัวสิงโต เพราะว่าสิงโตมันไม่กินพวกมันเอง และไอ้สิงโตเนี่ยมันก็ทำตัวเหมือนแกะร้องแบ้แบ้จนไอ้สิงโตฝูงใหญ่ๆอ่ะมันมาบอกว่าแกรู้ไหมว่าแกไม่ได้เป็นแกะนะ แกคือสิงโต มันก็พาไอ้สิงโตตัวเนี้ยไปที่บึงน้ำแล้วก็ไปเหมือนกับมองไปในน้ำมันก็จะเห็นไอ้ตัวเห็นว่าตัวเองเป็นสิงโต หลังจากนั้นสิงโตมันก็ได้เรียนรู้ว่าอ้าวนี่ฉันเป็นสิงโตนี่หว่า ฉันไม่ได้เป็นลูกแกะ ฉันไม่ได้เป็นแกะ คือหมายความว่าผู้ชายเนี่ยบางทีกลัวผู้หญิงมากเกินไป จนทำตัวเองเป็นแกะ ลืมตัวเองว่าตัวเองเนี่ยถูกสร้างมาเป็นนักล่า ถูกสร้างมาเป็นสุภาพบุรุษ ถูกสร้างขึ้นมาเป็นชายชาตรี พอตัวเองอะไปอยู่กับผู้หญิง กลัวผู้หญิงหงอย กลัวเขาว่ากลัวเขาดุกลัวเขาไปจากฉัน แล้วผู้หญิงเนี่ยยิ่งเหิมเกิม พอควบคุมผู้ชายได้เนี่ยผู้หญิงก็จะควบคุม เพราะชีวิตเนี้ยฉันควบคุมใครไม่ได้แล้ว ฉันควบคุมได้แต่ผู้ชาย ผู้ชายอยู่ในกำมือฉันแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ชายคะคุณต้องรู้ตัวเองนะว่าคุณถูกสร้างขึ้นมาเป็นไลออนเป็นสิงโต คุณต้องใช้ชีวิตแบบสิงโต มีความกล้าหาญมีความมั่นใจ มีความสุขุม อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยแม่ แม่ผู้หญิงบอกอะไรก็พูดไปซ้ายอะไปทางซ้ายสิไปทางขวาสิมันจะทำให้คุณเป็นคนไร้เสน่ห์มาก เพราะฉะนั้นผู้หญิงอย่าทำเหมือนผู้ชายเป็นลูกแกะ คุณจะต้องให้เกียรติเขา ผู้ชายอ่ะถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นนักล่า เป็น gentleman เป็นสุภาพบุรุษ ไม่ได้เป็น a boy ไม่ได้เป็นเด็กผู้ชาย การที่คุณอยากจะเห็นความเป็นสุภาพบุรุษจากผู้ชาย คุณห้ามทำเหมือนกับเขาเป็นเด็กผู้ชายทำไมเธอไม่ทำอันนั้นทำไมเธอไม่ทำอันนี้ทำอันนี้หรือยังทำไมเธอไม่ทำมันบ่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 นสภาพการที่คุณไปบ่นเขามากๆเนี่ยมันคือสภาพการที่คุณกำลังบ่นเด็กคนคนหนึ่งกำลังสอนคนคนหนึ่งสอนเด็กผู้ชายตัวเล็กๆอะในขณะเดียวกันคุณอยากจะเห็นความเป็นสุภาพบุรุษออกจากชีวิตเขา แต่คุณดันไปบ่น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 เขา เมื่อไหร่จะโตสักที เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนั้น เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนี้นี่บลาบลาบลาแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้เป็นสุภาพบุรุษสักที ในขณะที่คุณทำเหมือนเขาเป็นเด็กผู้ชาย